สวัสดีเยาวชนที่รัก อีกเดือนหนึ่ง และจะเป็นเดือนสุดท้ายด้วย เพราะ การที่เรามา แลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับสมณลิกิจ ของสันตะปาปาฟรานซิส เกี่ยวกับ เยาวชน ที่ พระเจ้าทรงประชนอยู่ ก็นี่แหละนี่จะเป็นบทสุดท้าย หัวข้อสำคัญสำคัญมากนะ การไตร่ตรองแยกแยะกระแสเรียกของเราในโลก การ แยกแยะไตร่ตรองเรื่องกระแสเรียก พี่เยาวชนที่รัก เราต้องคิดดีๆในเรื่องนี้ พระสันตะปาปา ยอมรับว่า จะเชิญเป็นห่วงก็ว่าได้ แต่อยากจะชี้แนะวิธี ไตร่ตรอง เลือกแสวงหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตของเรา พระสันตะปาปาเริ่มโดยการกล่าวว่า ถ้าหาก ปราศจากปรีชาญาณแห่งการไตร่ตรองและแยกแยะแล้ว เราสามารถกลายเป็นเหยื่อของความทันสมัย เป็นที่นิยมทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่าย พระองค์ใช้ศัพท์คำหนึ่งภาษาอังกฤษ zapping ซึ่งที่หลังก็ก็ไปดูไปศึกษาคำนี้แปลว่าอะไรอ่ะก็การที่เราเยาวชนและก็ทุกคนนะโอ้โหใช้ โทรศัพท์มือถือหรือ เขาเรียกอะไรนั่นนะที่เราหาช่องหาเว็บต่างๆในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ หลากหลายหานี้หานู้นหานั้น มีของใหม่ๆ เยอะแยะจนถึงเรา อาจจะไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่และอาจจะไปเลือกในทางที่ผิดอ่ะ ฉะนั้นก็ข้อแรก ก็คิดแรกที่สันตะปาปาฝากระวังเรื่อง zapping นะ เพราะฉะนั้นสันตะปาปาอยากจะเน้นว่า เราต้องแสวงหาความจริงเกี่ยวกับแผนการของพระเป็นเจ้าสำหรับเราทีละคนนะ ระวังนะ พระเป็นเจ้าเป็นผู้สร้างเรา พระเป็นเจ้าเป็นผู้พูดว่ากำหนด ไม่ใช่โชคชะตาแต่ แนะนำชี้ทางที่ถูกต้องเพื่อความดีของเราอะพระองค์ประทานพระพรต่างๆอะนะ ซึ่งจะช่วยเราให้บรรลุเป้าหมายที่พระองค์ได้กำหนด แต่เพื่อนี้ เราต้องการ อะไร หนึ่งการอบรม ศึกษา ไตร่ตรอง แต่เพื่ออบรมศึกษาไตร่ตรองนั้นเราต้องการความสงบ ความเงียบ นะต้องเก็บตัว เพื่อจะได้ ฟังเสียงของพระเป็นเจ้า จึงก็ ที่สำคัญมากเราต้องมารู้จักตัวเองอะ อาจจะมีเยาวชนหลายคนที่คิดว่าโอ้ยผมรู้จักตัวเองแล้วผมเก่งนี่นู่นนั้น กรุณา หาเวลาสงบ และก็ตั้งคำถามที่สันโตปปาเสนอกับเราอะ บ่อยครั้งในชีวิตเรา เสียเวลา ถามตัวเองว่าฉันเป็นใคร ลูกยังจะถามต่อไปอีกเรื่อยๆว่าฉันเป็นใคร ตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ แต่คำถามที่แท้จริงก็คือฉันอยู่เพื่อใคร ฉันอยู่เพื่อใคร เพื่อแบ่งปันผู้ กับผู้คนที่อื่นๆรอบตัวเรา คือเรามีบทบาทในสังคมมนุษย์ เราจะอยู่เพื่อตัวเองอ่ะมันผิดแผนการของพระเจ้า แล้วก็มีอีกประโยคหนึ่ง ที่น่าสนใจ เพื่อไตร่ตรองแยกแยะกระแสเรียกส่วนตัวของเราเราต้องตระหนักว่าเป็นการเรียก จากมิตรสหายคนหนึ่ง คือพระเยซูเจ้า นี่แหละเยาวชนที่รักพระเยซูเจ้าเรียกพวกเธอทีละคนทีละคนนะไม่ใช่เพื่อบวชเป็นพระสงฆ์เป็นซิสเตอร์หรืออะไรไม่ เพื่อศึกษาบทบาทของตัวเองในสังคมมนุษย์ นี่แหละที่สำคัญมาก อย่าลืมเราไม่อยู่เพื่อตัวเองฉันเป็นใครฉันจะได้อะไรฉันฉันฉันไม่ เพื่อผู้อื่นอ่ะนี่ที่สำคัญอ่ะเราเตรียมตัวมีปริญญาโทตรีเอกก็ว่าไปมีความสามารถนี้นู่นนั้น เพื่อผู้อื่น นี่แหละสิ่งที่สันตะปาปาอยากจะฝากเป็นพิเศษอะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราเข้าใจว่าพระเยซูเจ้าต้องการอะไรก็พระองค์ก็เป็นแบบอย่างแก่เรานะ ซึ่งการ ร่วมกับพระเยซูเจ้ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆแต่ก็มันคุ้มค่าในชีวิตของเราอะ เพื่อเรื่องนี้ พระองค์สันตะปาปา บอกกับเราว่า ต้องปรึกษากัน ต้องมีผู้นำผู้ชี้แนะแนะนำพระองค์กล่าวว่า มีบาทหลวงนักบวชชายหญิง สัตบุรุษ ผู้มีความเชี่ยวชาญและแม้แต่เยาวชน จำนวนมาก ผู้ที่มีคุณสมบัติสามารถช่วยเหลือบรรดาเยาวชนในการไตร่ตรองแยกแยะ ถือกระแสเรียก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือความสามารถในการรับฟัง เพราะการฟังเรียกร้องให้มีความไตร่ตรอง ความรู้สึกต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้น มีผู้นำเราหลายคนอ่ะนะ เลือกได้ แต่ต้องมี และก็ต้องเป็นคนที่รู้จักฟัง เราเผยตัวเราภายในจิตใจของเราอะ เพื่อจะได้ปรึกษากันว่า ผมฉัน ต้องทำอะไร และก็สุดท้ายสันตะปาปา ก็ชี้แนะบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่เราขาดเสียไม่ได้ ก็คือแม่พระ แม่พระเป็นทั้งแบบอย่าง แห่งการตอบสนองแผนการของพระเจ้า เป็นทั้งผู้นำชี้ทางเราดูว่าแม่พระนำพระเยซูเจ้าอย่างไร และก็สุดท้ายเป็นแม่ นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สุด สุดท้ายสันตะปาปาบอกกับเราว่า เยาวชนที่รัก อย่านั่งโซฟา สบายสบาย ต้องลุกขึ้น ต้องใส่ รองเท้า ที่แข็ง ที่มั่นคง อดทน และ เดิน อย่านั่งโซฟา ลุกขึ้น เดิน สำหรับเยาวชนของวัดของเราดอนบอสโกนี้แหละและก็กับคนอื่นๆที่อยากจะสนใจนะอยากจะขอร้องนะ ว่าอาทิตย์หน้าจะมาร่วมพิธีมิสาและก็โอกาสต่อๆไปด้วย ในเมื่อเรา จัดกิจกรรมต่างๆอ่ะ ก็เพื่อ พัฒนาชีวิตสังคมคริสตชน ในทุกด้านและก็ไม่ใช่คริสตชนเท่านั้นนะแต่เรามีเพื่อน คนละศาสนาไม่เกี่ยวเชิญพวกเขามาร่วมพลัง รับรองว่า เราจะมีบทบาทมีความสำคัญในโลกปัจจุบันเวลานี้พระสันตะปาปาบอกว่าเยาวชนไม่ใช่เป็น ความสามารถในอนาคตแต่เป็นของปัจจุบันนี้ ก็ขอฝากความปรารถนาดีของสันตะปาปานะ แล้วก็พ่อพ่อขอร่วมด้วยนะในการอวยพรให้พวกเธอ สร้างตัว สมกับที่เป็นลูกของพระเป็นเจ้าเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมที่เราอยู่ อย่าลืมอย่าคิดถึงตัวเอง คิดถึงผู้อื่นเป็นส่วนใหญ่ โชคดีครับพบกันใหม่